สวัสดีครับไปปุ๊บเบครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูความแตกต่างระหว่าง Driver Metal รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะฮะคำว่าเก่ากับใหม่คือ ตัวที่ออกมาแรกๆนะครับ เนี่ยตัวเก่า ที่ออกมารุ่นแรกๆเลยนะฮะ <coughs> พวกนี้จะมีปัญหาที่มันจะกิน เนื้อของ เขี้ยว layer นะครับทำให้ล็อกพังล็อกฉีกนะครับพวกนี้นะ แล้วก็ รุ่นใหม่เนี่ยต้องเรียกว่ารุ่นที่ออกมาหลังๆนะครับ ผมสังเกตน่าจะเริ่มมีมาตั้งแต่ ไอ้นี่แล้วนะ Deep Metal นะครับที่มากับบามุดกล่องใหญ่นะครับ สองตัวนี้ออกมาหลังๆนะครับรุ่นหลังๆอันนี้ก็คือกล่องสุ่ม volume ยี่สิบแปดตัวใหม่ล่าสุดเลย นะครับที่เป็น Metal สองตัวนี้ถ้าลองเอาไปใส่ layer ดูจะรู้ว่ามันหลวมนะครับ มันจะไม่ค่อยกินเนื้อเขี้ยวของ layer แหละ เพราะว่า อะไรนะสปริงก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะยังแน่นนะ แข็งเท่าแดดอยู่นะครับพวกนี้นะ ผมมาสังเกตดูดีๆคือ อืม อ่ะอืม นี่ครับ เขาเหลา ให้ไอ้แท่งขัดกับล็อกตรงเนี้ย มันคมน้อยลงครับเห็นไหม มนเลยอ่ะอันนี้คือแบบ แข็งโด่มากอ่ะเป็นสันเนี่ยเก้าสิบองศาเลยนะครับพวกเนี้ย แล้วก็อันเนี้ย มันจะเรียวลง เห็นไหม โค้งมนเลย อืม นี่ครับ โค้งมนเลยเห็นไหม